ตัดแต่งพันธุกรรมทำไมต้องทำในถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเนี่ยเป็นพืชที่ให้โปรตีนสูงก็เลยเป็นที่นิยมกัน โดยเฉพาะในต่างประเทศเขาจะเพาะปลูกได้แค่บางฤดูกาลเท่านั้น โดยเฉพาะฤดูที่มีหิมะเยอะนี่คือแบบจอดทุกฟาร์มค่ะ ถ้าเทียบกันกับบ้านเราประเทศไทยนี่คือทุกฤดูก็คือปลูกได้หมดค่ะ อย่างปลูกถั่วเหลืองในฤดูนี้โดนโรคเล่นงานสักเกลี้ยงแปลง แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฤดูหน้าเอาใหม่ แต่ของพี่เมกันนี่คือไม่ได้นะคะ อีกหนึ่งเดือนนี่คือจะโดนหิมะถล่มแล้ว ถ้าเกิดว่าเดือนนี้ไม่ได้ก็คืออดตายค่ะ เอาละค่ะ สถานการณ์บังคับว่าจะต้องอยู่รอดให้ได้ เขาก็เลยหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ผลผลิตออกมาต้องพอ ถ้าเกิดว่าฉีดยาฆ่าหญ้าโดนต้นไม้ต้นไม้ก็จะไม่เป็นอะไรแมลงศัตรูพืชแล้วก็โรครุมเร้าก็จะไม่เป็นอะไรด้วย นี่คือคุณสมบัติของพืชที่เขากำหนดเอาไว้ มันก็จะมีวิธีเดียวนั่นคือตัดแต่งพันธุกรรม คุณสมบัติที่ถึกทนพวกนี้ก็เอามาจากจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนี่แหละค่ะ แค่จับ ดี เอ็น เอ ของจุลินทรีย์ยัดเข้าไปในถั่วเหลือง แล้วก็บึ้มออกมาเป็นถั่วเหลืองพันธุ์พิเศษ โคตรดกแล้วก็โคตรทน แต่บอกเลยว่าเหรียญมันมีสองด้านค่ะ เรื่องครอบครองพืช gmo ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาจะมีสิทธิ์ครอบครองกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของประเทศชาติเขาส่วนชาติเรามีผลกระทบอะไรไหม กฎหมายมันก็มีควบคุมอยู่ห้ามตัดแต่งห้ามครอบครอง แต่มันก็คนละเรื่องกับการเมืองระหว่างประเทศนะคะ จะว่าไปมันก็ซับซ้อนแล้วก็ซอกแซกเยอะ อาจจะมาในรูปแบบผลิตภัณฑ์นำเข้าจากอินเดีย แต่ต้นทางดันเป็นพี่เมกาซะงั้น หรือไม่อาจจะมาในรูปของอาหารสัตว์ แล้วเราก็กินสัตว์ที่กินอาหารอีกที เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่กินได้ทุกอย่างกินแบบไม่เลือกแล้วก็สุขภาพดีด้วย เรื่องนี้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ก็จะไปมีปัญหากับคนที่แพ้ทุกอย่างที่ขวางหน้า โปรตีนที่เขาเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปนิดนึงก็จะทำให้คนกลุ่มนี้นะคะ แพ้เยอะมากเลยค่ะ จากที่เข้าแก๊งคนที่แพ้ทุกอย่างที่ขวางหน้ามาเขาก็บอกว่าเขากินนั่นนู่นนี่เข้าไปเขาก็บอกเลยว่ามันไม่ออร์แกนิกกินเข้าไปปุ๊บก็จะเกิดอาการแพ้ปั๊บอย่างที่เราเห็นข่าวก็จะแพ้พวกถั่วลิสง แพ้งา แพ้นมวัว แพ้แบบนั้นแหละค่ะจะไปเรียกร้องให้เขาหยุดทำการค้าขายมันก็ไม่ได้ทางที่ดีที่สุดนั่นก็คือดูแลตัวเองค่ะ เลือกสรรดีๆปลูกเองกินเองก็คือจบทุกปัญหา